ครับผมนี่ของใหม่นะครับสวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ
ไหม เนี่ย
19 มิถุนายน 2565 เราอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะคอกของลุงทันครับนี่มาใหม่ๆเลยนอนยัง
มาใหม่ลงแต่เช้านี่แหละ
มันลงเมื่อเช้านี้หัวโล้นครับ
ลุก นี่มี
ชุดนี้11 ตัว
11 ตัว
ราคาเท่าไหร่ครับลุง
ราคาเจ้าตัวถ้ายกหมดเนี่ยก็เจ้าตัวละ ว่ากันก็ลอง3,300อะทั้งหมดถ้ามันจะมีเล็กเจ็ด3ตัวนะโก
ครับ
เล็กๆน้อยจะมีอย่างเงี้ย3ตัว
มีเล็กสุดอยู่3ตัว
เนี่ย ที่หย่อนน้อยมี3ตัวเนี่ย
ครับ โอ้โหหัวโล้นดี อยากใจดีนะลูก
รูปร้อนนี่มี3ตัว
หล่อดีครับหนังดีย่นดีครับ
ที่มันโต
นี่นะอยู่ในชุดเล็กใช่ไหมลุง
ชุดเล็กเนี่ยมี3ตัว
ชุดเล็ก3ตัวนี่ราคาเท่าไหร่
นี่ราคาจะเอาตัวละ ว่ากันคู่ละที เนี่ย 44,500อะไรเงี้ยเนี่ย
44,500คือตัวนี้
คู่ เนี่ย
กับตัวนี้หัวโล้นนะ
เนี่ยนี่นะ ไอ้ชุด 20,000น้อยๆก็ยังมีน้อยนู่นน่ะมีชุดนั่นน่ะ
นี่ ครับ นี่ตัวนี้ครับหล่อครับสวยครับ
นะ
อ่อนหน่อย 22,000 กว่าๆนะแบบนี้นะ
ครับครับ
สูงเมตร 10ครับ
เม็ดก็กว่าน้อย
เมตร 10สูงเมตร 10
พวกนี้โตน้อย
แล้วแบบนี้ลุงโตๆเนี่ย
นี่จะเอาตัวละ 3,000 ก็น้อยอ่ะเนี่ยที่ว่า
ครับผม
โต
23,000 กว่านะรวมตัวขาวนี่ด้วยไหม
ได้รวมด้วย
นี่นะ
มีข่าวตัว
ครับมีขาวอยู่ตัวเดียว ตอนนี้โอ้โหนี่ยืนรอ
รูปหล่อไหม หล่อได้ตัวเล็กหล่อจริงๆ
ตัวเล็กนี่หล่อจริงๆหล่อใหญ่เลย หล่อมากตัวนี้ครับนี่
หล่อมาก
นะ22,000 กว่าๆครับ มีคู่นะเขามีคู่ เอาดูทีละตัวไล่กันไปหัว 23,000 กว่า
อันนี้ก็ต้องนู่นละ
ครับ นี่
ที่นู่น 25,500นั่นเท่านั้นนะ
ครับผม อันนี้นะดูโอ้โห ความล่ำสนใจมาซื้อเลยนะวันนี้มาเลย
สนใจแล้วครับสนใจมาแล้วครับได้
มาซื้อโอ้
การคัดได้แยกได้ทั้งนั้น
นี่คู่กันไหมเนี่ยลุง
มันมี3ตัว เล็กๆน้อยกองมี3ตัว
ครับอันนี้อยู่ชุดเล็กไหมเนี่ย
แต่นี่ ชุดเล็กมัน3ตัว
น่าจะอยู่ชุดเล็กนี่เหมือนกันครับตัวเท่าๆกันเนี่ย
มี3ตัวมันก็หล่อทุกตัวแหละ
หล่อทุกตัว
อีชุดนี้ดีเนี่ยชุดโตเนี่ย
ครับ
คัด
นี่นะ
ชุดโตก็ดี
กระดูกดีหนังดีครับ
หนังดีทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้โหชุดนี้ ดูสิ เงาวับเลยพี่น้องเงาวับเลย
8ตัว
นี่
8ตัวนี่มัน
เอาละ
25,500อ่ะ
ชุดนี้20,000 กับ 500ครับ
25,500
นี่ราคาต่อรองได้ครับ
เราลองได้นะครับชุดนี้
ราคาต่อรองได้มาดูได้เลยลุงทัน
สำคัญนะเนี่ย
อ้าว
คอกนี่มันใหญ่
เปิดไปฝั่งนู้นครับขยับลอยขึ้นมาหน่อย
ขึ้นไปหน่อย นี่ใหญ่ขึ้นไปนิดนึง
ครับราคาเท่าไหร่ครับ
มี
เมตร 20นะ
นี่ใหญ่ เข้ามาก็นี่นิดนึง
สูงเมตร 20 ขึ้น ไป นี่ครับคุ้นๆดีครับ คุ้นดีสวยดีครับ สูง1.20 เมตรขึ้นนะครับชุดนี้
20ขึ้นถึงงานครับมันมีตัว
ครับ ราคาเท่าไหร่คุณลุงแบบนี้
ชุดแรกนี่เจ้าตัวละเอาคู่ละ ถ้าชุดแรกเจ้าตัวละ5,500ตัว 25,500
25,500ขึ้นไปเนาะสูงสุดเท่าไหร่
สูงสุดชุดตัวมัน8ตัวนะ
ครับหัวโตมี8ตัวนะ
8ตัวนะชุดใหญ่อะ
ครับราคาครับ
ไอ้นั่นจะเอาตัวละ ลองตัว7,500ชุดใหญ่เลยนะนั่นนะชุดเอาตัว
25,500ถึง27,500
7,500นะชุดใหญ่นะ
ครับผมนี่
ดี
ตัวนี้อยู่ในชุดไหนลุงโอ้โห
ชุดใหญ่ชุดใหญ่บ้างเนี่ย ชุดใหญ่เนี่ยนี่ชุดใหญ่โขแล้วนะ
ดูนะ นี่ครับ
นุ่นยกหัวนุ่น
ตัวนี้อยู่ในชุดใหญ่
นู่นสวยนะ
27,500 นะ
คือไปแล้ว นู่นสวยนู่นสวยนะ
อ๋อ
คู่แดงแจ๊บนะ
ครับ
มันเกือบจะเท่ากันแต่มันมีโตกัน8ตัว
มันเหลื่อมกันนิดเดียวเนาะ
เหลือมันหน่อยเดียว ไอ้ตัวปานตัวอยู่ชุดตัวปานนะตัวเนี่ยโกนี่เนี่ยตัวนี้
ครับ ตัวนี้อยู่ในชุดโตครับ
เนี่ยตัวนี้ตัวโตนั่น
27,500ครับราคาร้องอยู่
เห็นไหม
นี่ดู
ได้ตัวโหยกตัวใหญ่นู่นใหญ่ของมันนะตัวนู้นนะ
ครับเดี๋ยวดูตัวใหญ่นะเดี๋ยวดูตัวใหญ่ๆเงาวับเลยพี่ ไป
มันมี6,000กว่ามั่ง5,000กว่ามั่งอ่ะ
ครับผมนี่
เนี่ยชุดคู่ชุด ใหญ่ใหญ่ชุดเนี่ย
ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อน
ตัวนี้
นี่27,500อยู่ในชุดใหญ่
นั่นไอ้คู่นะชุดนั้น
คู่กันโอ้โห
คู่เลยเนี่ย
นี่ครับ
นี่ดิ
สนใจมาดูได้นะ
ทีนี้มันก็ลองมา
27,500ราคาร้องมี
ลองอ่ะ
ชุดมี8ตัวหรือจะเอาเป็นคู่ก็ได้
คู่กันได้
คู่ได้นี่ก็จับคู่กันให้เลยนี่คู่เท่าๆกัน
แดงแดงมี
เอาตัวเท่าๆกันไป
ผู้แดงสวยนะ
ครับ
ผู้แดงนะ
ครับ
ผู้แดงสวยจริงๆตัวนี้ยาวดีแค่น่ะนู่นน่ะ
นี่
นะ
ตัวนี้ก็ลำตัวเขาบอกว่ายาวดีไข่ดีแข้งขาดี
ดีตัวนี้เข้มแท้
สะดือดี เงาวับเลย
เข้ม สีเข้มนะเขา
นี่ครับ
นี่มันมีปลาน้อยตัวนี้มีปลาน้อย มันปลา
ตัวนี้ก็27,500เหมือนกัน
เนี่ยชุดอยู่ชุดตัว
อยู่ในชุดโต
อันนี้อยู่ชุดเล็กเนี่ย
นี่25,500อยู่ชุดเล็ก
ที่มัน6,000ก็มีพอมันโตหน่อย
ครับ26,000ก็มีครับ
มาดูเนี่ย บริการซื้อกันเองขายเองมันจะลดกันไป ให้มันถูกมัน ก็
ให้คนไปเลี้ยงแล้วขายได้มีกำไรเนาะ
มีกำไรดีมันจะมีสีมันตัวเดียวอย่างเนี้ยเห็นไหม
ไม่ต้องเลี้ยงตามทุน ครับ
สีเหลืองน้อยตัวเดียวนะนั่นมันก้อนแดงๆทั้งนั้นนะ
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงนะ
ตัวยาวๆนี้เห็นแล้ว
เดินโชว์ตัวให้ดูเลยนี่ครับ
เข้ม เข้มมันหน้ามันมีสีตัวเข้มเข้มอ่ะ
ครับแดงเข้มมี4 ตัวครับมีชุดมัน4ตัวแดงแบบนี้นะ
เข้มเข้มมีสีตัวนะ เข้มเข้ม อันนี้ก็ยังไม่ถึงเข้มหนักนะเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้ยังไม่เข้ม
ถึงเข้มหนักแล้วพอได้
แต่ก็แดงพอได้
ไอ้ตัวดีนะตัวใหญ่อะ
ตัวนี้ย่น
นี่ย่น
ดีเชื่อดี
ชุด6ตัวที่ว่าตัว
เอาละครับสนใจมาดูนะครับเดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้นะ เดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้ นี่ เสือ วัวของลุงทันมาลงใหม่ๆเลยครับ มาใหม่เลยครับวันนี้25ตัวครับของลุงทันวันนี้นะ ที่มาใหม่นะวันนี้ สนใจมาเลือกเอาครับ
สนใจก็เลือกมาได้เลย
ครับผม นี่เราเสร็จบามันแล้วเดี๋ยวไปดูวัวตัวเมียของลุงนวยต่อเลยเนาะครับผมเอาไว้ท่านนี้ครับ
มีสีนี้ตัวเดียวนะที่มีสีแตกต่างก็
มีสีนี้ตัวเดียว
มีตัวเดียว ตัวนี้ก็ตูดดีตูดดีเนี่ยตัวเนี้ย ตั้มตูดดี ตั้มตูดดีเป็นมันดี
ตัวนี้ก็คุ้นเลย
เข้มนี่ชุดเล็กหน่อย นี่มา50,000นะรุ่นเนี้ยเนี่ย
คุ้นดีจัง
คุ้นทับตัวละพอไม่เกี่ยวหัว ไม่เกี่ยวหัวจับได้หมด ตัว